คลิปวิดีโอนี้นะครับจะอธิบายถึงส่วนประกอบต่างๆของแท่นเคลือบคันเบ็ดแบบใส่กับราง แล้วก็วิธีใช้งานอย่างง่ายๆนะครับ เรามาดูส่วนประกอบกันก่อนนะครับ ตัวหัวจับของแท่นเคลือบนะครับ จะทำจากอลูมิเนียมทั้งตัว แผ่นหลังที่เห็นก็คือเอาไว้ปรับหัวจับนะครับ เดินหน้าแล้วก็ถอยหลังได้ ตัวมอเตอร์รอบช้านะครับ ความเร็วรอบอยู่ที่ห้ารอบต่อหนึ่งนาที สวิตช์ที่เห็นนี่ก็คือเป็นสวิตช์เปิดปิดของตัวมอเตอร์นะครับ เราจะเดินไฟมาให้เรียบร้อยแล้ว ก็ใช้กับไฟบ้านทั่วไปนะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ตัวแท่นก็สามารถถอดเข้าถอดออกได้นะครับ เราจะทำเป็นหางปลาไว้ให้นะครับ แล้วก็มาดูอีกฝั่งหนึ่ง ตัวอะคริลิกนะครับ ในหนึ่งตัวก็จะมีลูกล้อให้สามลูกนะครับ ตัวแผ่นอะคริลิกก็จะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ โดยปรับที่ตัวหางปลาตัวนี้นะครับ เหมือนกันนะครับ สามารถถอดเข้าถอดออกกับรางได้ ไม่ใช้แล้วก็ถอดเก็บได้นะครับ เดี๋ยวมาลองดูการใช้งานกันนะครับ เริ่มแรกก็เอาตัวแท่นหลักนะครับ ใส่เข้าไปในรางได้เลย อ่าเข้าแล้วนะครับ เข้าแล้วก็ไขหางปลา อ่าอยู่แล้วครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็ทำเหมือนกันครับ อ่าลงเรียบร้อยแล้วนะครับก็ไขหางปลาเหมือนเดิมตรงตูดคันเบ็ดนะครับ เราต้องพันกระดาษกาวด้วยทุกครั้ง เพื่อที่ว่ากันตูดคันเบ็ดเป็นรอยนะครับ ก็พันหนาๆหน่อยนะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็ปักที่แผ่นข้างหลังนะครับ เรียบร้อยครับอยู่แล้วนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันนะครับ เอาแผ่นอะคริลิกแผ่นบนมาปิดไว้นะครับ ก็ไม่ต้องกดแน่นนะครับ ธรรมดาเฉยๆ แล้วก็หมุนหางปลาแค่นี้ก็จะยึดอยู่เรียบร้อยแล้วครับ อ่า มาลองดูนะครับ อ่า เปิดสวิตช์แล้วก็ใช้งานได้เลย เครื่องก็จะทำงานเรียบร้อยครับ ลักษณะก็จะเป็น อ่า ก็ตัวแท่นก็จะหมุนไปเรื่อยๆ เราก็เคลือบน้ำยาของเราไปนะครับ เราจะเคลือบยังไงก็เคลือบไปครับ เมื่อเคลือบเสร็จแล้วก็อย่าลืมปิดสวิตช์นะครับ ขอบคุณครับ